หลายสิบปีที่พ่อต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูดูแลช่วยแก้ไข พ่อลาลับนับแต่นี้ไม่มีใคร สิ้นพ่อไปใจลูกเศร้าสุดร้าวราน แม้รู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น ต้องถึงวันตายดับลับสังขาร เมื่อสิ้นบุญสูญสิ้นทั้งวิญญาณ แต่ดวงมารพ่อลูกยังผูกพัน ความทรงจำงดงามยามมีพ่อ ที่เกื้อก่อปลูกสร้างบนทางฝัน จะสถิตแนบในใจนิรันดร์ ทุกคืนวันลูกรำลึกถึงพระคุณ วอนองค์เทพเสพสวรรค์เปิดม่านฟ้า ช่วยเมตตารับพ่อก่อเกื้อหนุน คุณความดีเมตตาช่วยการุณ คอยเจือจุนบนสวรรค์นิรันดร์เทิน ด้วยอาลัยรักจากบุตรธิดาและหลานๆ คุณพ่อกว้างกิ่งจันทร์